สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในรัฐคอนเนคติคัต ประเทศสหรัฐอเมริกานะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปนิวยอร์ก เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูกัน โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมแล้ว นัดกับแม่ไว้ว่าจะเจอกันที่ล็อบบี้โรงแรม แต่หาแม่ไม่เจอ น่าจะเดินเข้าไปในคาสิโน เดี๋ยวลองไปเดินหาดูกัน โอ้โห โอ้โห
It's the virtual wheel spin. Touch the
โอเค เดี๋ยวไปเอารถรอนะ เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปรอรถ เป็นอย่างที่คิดไว้ ไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า ไปนั่งกดสล็อตรอซะแล้ว อันนี้เป็นวิธีเรียกรถวาเล่นะ สแกน ticket โอเค แล้วเดี๋ยวรถก็จะขับมา Thank you very much.
Thank you very much. Would you like a hammer?
Oh, no, I'm okay. Thank you.
You good?
Yeah, I'm good.
Okay, thank you.
Thank you. Have a good one.
Have a good day.
When your heart is racing, racing at the speed of light, and you feel like you got nowhere else to go. No, I hold you till the sun comes in the morning light. Yeah, I'll keep you safe, I'll never let you go. I'll never let you go. I'll never let you go.
นี่เราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะ เรา boarding ประมาณเที่ยงครึ่ง เอ่อสำหรับถ้าใครมาแล้วซื้อตั๋วมาแล้วนะ ให้เดินตรงดิ่งเข้ามาที่เอ่อ security line ด้านในเลยนะ ไม่ต้องแวะคุยกับพวกเอ่อเอเจนซี่ขายตั๋วที่อยู่ด้านนอก ส่วนใหญ่จะเป็น scam ไม่พาเราลงในเกาะที่เป็น เอ่อเทพีเสรีภาพนะ มันจะแค่วนๆด้านนอก โอเค นี่เรามาถึงตรง security line แล้วนะ Yes.
ลำนี้เลยปะถ้าลำนี้ขึ้นเลย
โอเค นี่เราผ่านจุดสกรีนมาแล้วกำลังจะเดินไปขึ้นเรือ
I know, you see it?
เรือลำนี้นะ ไม่รู้จะเต็มปะเนี่ย โอเค เราขึ้นมาได้ในที่สุด
Beside the dock. All disembarking passengers should move to the exit gangway at the forward end of the main deck. If you are using the rear stairway,
นี่เรากำลังเดินต่อแถวออกจากเรือ
disembarking passengers
ให้บรรยากาศเหมือนทัวร์จีนเหมือนกัน ดูคนดิ
อืม
If you are using the rear stairway,
ก็แล้วแต่เราเรือเดี๋ยวเรือก็มารับ โอเค นี่ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นวิวที่สวยที่สุดบนเกาะนี้แล้วนะ โอเค นี่เรามาถึงด้าน หน้าหน้าของเทพีเสรีภาพแล้วนะ จริงๆแล้วเทพีเสรีภาพนี่ไม่ใช่ของคนอเมริกานะ เป็นของขวัญจาก ฝรั่งเศส ถูกสร้างขึ้นประมาณปี พันแปดร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ตอนส่งมาเขาแยกเป็นชิ้นๆ ประมาณ สองสามร้อย ชิ้นนะ แล้วก็ใส่ลังขนขึ้นเรือมา กว่าจะมาถึงนี่ก็ใช้เวลา หลายเดือนอยู่ แล้วก็ต้องเอามาประกอบใหม่ พอเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละ ก็อย่างที่เห็น ตอนมาแรกๆมันไม่ได้เป็นสีเขียวแบบนี้นะ มันจะเป็นสีเอ่อ สีออกทองแดงทองแดงเหมือนเหรียญเซนของที่นี่ แต่พอโดนน้ำโดนลมเข้ามันก็เลยกลายเป็นสีเขียวแบบนี้ จำไม่ได้แล้วว่ามันเรียกว่าอะไรสีแบบนี้ แต่ก็นั่นแหละ กว่าจะประกอบเสร็จ เปิดให้ เข้าดูน่าจะอีกสองปีถัดมาประมาณปี พันแปดร้อยแปดสิบหก ส่วนคบไฟที่ชีถืออยู่นั่นเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อ แสงสว่างนะของ การเริ่มต้นใหม่ เมื่อก่อนเวลาใครล่องเรือมาแล้วเห็นแสงสว่างของเทพีเสรีภาพก็เหมือนเป็นแบบ เหมือนได้เริ่มต้นใหม่ในดินแดนใหม่อะไรประมาณนั้น อืม ล่างก็อุ่นๆหน่อยบนหนาว โอเค เราก็กลับมาถึง ฝั่งจนได้ ต่อไปต้องพาแม่ไปหาอะไรกินก่อนแล้วแม่หิวข้าวมาก เดี๋ยว อีกทีหนึ่งน่าจะเป็น Times Square ไปไปเจอตอนถึง คนในที่สุดเราก็มาอยู่ Times Square คนเยอะมาก คือคนเยอะจัดจัด อยากกลับโรงแรมแล้ว ไม่ไหวแล้ว คนเยอะ กลับโรงแรมดีกว่า โอเคทุกคน ในที่สุดเราก็มาถึงโรงแรมจนได้ เหนื่อยจัดวันนี้ นี่โรงแรมเรา โอเค เดี๋ยวไปนอนก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้ โอเคทุกคน เมื่อกี้ผมล้อเล่นนะ ที่บอกจะเข้านอนแล้ว คือมาถึงแมนฮัตตันแล้วอะมีแค่คืนเดียวอะ ถ้าไม่ออกไปกินเหล้ามันก็ยังไงอยู่ เดี๋ยวไปแวะหาบาร์กินก่อนเข้านอน โอเค ในที่สุดเราก็มาถึง หน้าตาไม่ค่อยเหมือนร้านอาหารเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วนี่ มันคือร้านอาหาร โอเคเราก็มาถึงแล้ว เอ่อสรุปว่าที่มามันเป็นสาเกบาร์ มันก็มีสาเกให้เลือกเต็มเลย โอเคคืนนี้ผมก็น่าจะจบแค่ร้านนี้ โอเค Another day in New York นะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะลองพาไปขึ้น The Edge จะเป็นตึกสูงที่เห็นเอ่อวิว skyline ของ แมนฮัตตันดู โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เดิน ขึ้นไปบน The Edge นะ Hi.
Left all the way around.
โอเค
I cannot see the three of you in the back.
Düşünüyorlar bence. Bir anda mı açılacak acaba?
ไม่รู้สึกอะไร
İnşaat,
เรื่องภาพความ
teknoloji, statik. Dünyanın en güzel üç şeyi. Dünyayı var eden şeylerden biri. Kulaklarınız tıkandı mı?
เริ่มอื้อนิดหน่อย
Süratten o. Evet. Hissediyor musun? Kulakların basınç hepsi var.
ผมว่าเราน่าจะถึง แล้ว
Harika.
Çekebiliyoruz tabii.
แล้วเนี่ยแมนฮัตตัน เดี๋ยวน่าจะต้องลงแล้วนะ แม่ไม่ไหวแล้ว แม่หนาว ให้ดูอีกที นี่เรากลับเข้ามาด้านในแล้ว แม่ไม่ไหว แม่หนาวมาก น้ำมูกไหลแล้ว ทางนี้ก็น่าจะเป็น gift shop ขายของฝาก ไปละ เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า หิวข้าวแล้ว โอเค นี่เราก็กำลังลงแล้ว แม่น้ำมูกไหลแล้ว แม่ไม่ไหว หนาวมาก
เย็น
ถึงแล้วทุกคน นี่ก็กำลังเดินมาทางออกแล้ว
จะถ่ายวิดีโอตะกี้ลืมกด
เอา โอเค นี่เราก็ลงมาถึงชั้นล่างเรียบร้อย ต่อไปต้องพาแม่ไปกินข้าวก่อนแล้ว แม่หิวข้าว
Yeah. And uh,
ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนใกล้จะตกแล้วนะ โอเค นี่ผมก็กลับมาเอากระเป๋าที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะ ก็น่าจะหมดแล้ว ไม่ได้ไปไหนแล้ว น่าจะกลับเลย โอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดของทริปนิวยอร์กนะ ผมไว้เจอกันคลิปหน้า